สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Aragami 2 กันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็จะมาเล่น mission ที่เท่าไหร่วะ mission ที่ 5 ป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนี่ไงหมายเลข 5 เนาะ mission ที่ 5 ก็เดี๋ยว เขาอันนี้ยังไงแล้วนะอ๋อนี่ไง เป้าหมายคือยังไงนะ อ๋อจัดการ target 4 ตัวเลยเหรอ ฆ่าแล้วกัน อย่าเอาให้สลบเลย เดี๋ยวนะ อ๋อเออว่ะไอ้วิดวิวมันต้องใช้ skill นี่ว่าลืมไปเลย เชี่ย ไม่อยากให้ Stealth แตกอ่ะคุณผู้ชมคือผม ไม่อยากให้ Stealth แตกอยากแบบเขาเรียกไงวะผ่านตั้งแต่รอบแรกอ่ะ คือถ้าผ่านตั้งแต่รอบแรกนี่มันจะเท่มากเลยนะ เก็บให้หมดเก็บให้หมดแล้วกัน ตรงนั้นมีคนหนึ่ง กับไอ้คนนี้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไอ้โน้นเดินกลับมา ไอ้เชี่ยแม่งเดินกลับมาพอดีอ่ะ ด้วยเลย น่าจะได้มั้งตรงนี้ อ่ะเรียบร้อย โอเคโอเค โอ้โหตรงนี้มี2ตรงนี้ด้วย ได้ปะ โอเคได้อยู่ แต่ว่าเสียดายเนาะตอนที่แบบเรา ฆ่ามันได้แล้วอ่ะมันมีให้กดช้ามากเลยอ่ะมีให้แบบอุ้มอ่ะอุ้มศพอ่ะช้ามาก ไอ้เหี้ยแม่งมีรีซินข้างบนเกือบแล้วกู โอเครีซินรีซิน เรียบร้อยอย่าตกนะศพ อ้าว ตรงนี้เขาปิดอ่ะ อ๋อเป้าหมายอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมคุณชาคิดครับ โอเครอยตัวนั้นเดินกลับ แล้วเราก็เก็บตังค์ <laughs> โอ้โห โอเคเรียบร้อย เอาสมอไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ได้ปะ ไม่เห็นหรอกเนาะโอเคไม่เห็น ไอ้ตัวนี้เราโดดคิว เราโดดแล้วก็เรียกไงสังหารมันเลยน่าจะได้นะ แต่ว่าไอ้ตัวนู้นเดินมาพอดีอะดิ ต้องใช้เวลานิดนึงอะคุณผู้ชมเนี่ยจริงๆถ้าเราอยู่ในป่าเรากระชากกลับมาได้เลยนะ หันหลังไปดิ นั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อยครับโอเค เสร็จศพที่หนึ่งเหลืออีก3นี่อะไรเนี่ย เอาคุณต้องให้เก็บสมุด ต้องหาต่อ ตรงนี้มีกี่ศพอะ โอเคเรียบร้อย เราจะเคลียร์ให้สะอาดที่สุดนะเราจะได้แบบ ไม่พลาดอะ โอเค เชี่ยแม่งข้างบนมีลีซิน ชิบหายแล้วแล้วกูมาติดอยู่ตรงนี้ทำไงเดีย ลีซินมันจะเดินไปอื่นปะ เฮียซวย ซวยเช็ด โอเคไอตัวนั้นอ่านเข้าไปตัวนี้นะ โอเคเก็บศพเร็ว แล้วเดี๋ยวเอาลีซิน เชี่ยแม่งไอ้นั่นกลับมาพอดีอะดิ ไม่ได้อะไอ้นั่นกลับมาพอดีแล้วลีซินแม่งก็ยืนตรงนี้ด้วยโอ้โห อ๋อนั่นไงเป้าหมายคุณผู้ชม โอเค ไอ้ตัวนี้เดินกลับปุ๊บ กูแทงเลย โอเคแล้วเอาไอ้คนนี้ต่อไอ้คนนี้มัน น่าจะลากได้ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวรอลากเลย มาพี่ได้เวลาแล้ว ผมจะลากไส้มึงแล้ว จั่วเข้าให้ เรียบร้อย ออกมาดิออกมา ยื้ยเชี่ยแม่ง หันไปหันไป อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เฮ้ยเชี่ย เก็บดิ เออเชี่ยแม่งเอ้ยกว่าจะเก็บศพครึ่งชั่วโมง กดแล้วมันไม่เก็บ เรียบร้อยละตัวนี้ เป้าหมายคนนี้ เชี่ยแม่งเชี่ยแม่ง เกือบแล้วสู เกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เหี้ยเกือบลั่นแล้วกู ได้ปะไอ้เชี่ยแม่งไม่ถึงเหรอ เชี่ยไม่ถึง เหลือเป้าหมายอีกสองอ่ะอยู่ไหนวะ โอเค เก็บศพมาก่อน ฮึบ แล้วแทงแม่งตรงนี้ โอเค ข้างบนนี้มีหนึ่ง แค่หนึ่งใช่ไหม โอเคมีหนึ่ง เรียบร้อยเป้าหมายต้องหาเป้าหมายให้เจอก่อนตอนนี้ นี่ไง อยู่ข้างล่างนี้อยู่ข้างล่างนี้ อีกตัวน่าจะฝั่งนู้น โอ้โหเราน่าจะต้องไปฆ่าไอ้ตัวข้างนอกก่อนมั้งเนี่ย เร็ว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  อีเหี้ยแม่งทิ้งศพตรงเนี้ย โอเค เชี่ยแม่ง ลีซินโอ้โหเกือบไปแล้วเชี่ย นิดเดียวเอง ลีซินเกือบเห็นแล้วมึง หันไปนั่นแหละนั่นแหละสวย เสียบแม่งตรงนี้เลย ปึ๊บโอเค น่าจะเรียบร้อย เรียบร้อยครับ งานสะอาดชาติเจริญ โอเค เหลือตัวนั้นอีกตัวเดียวใช่ปะ แถวนี้แถวนี้มีไหมแถวนี้ โอเคทีนี้เราก็จะกลับได้ง่ายขึ้น เหลืออีกตัวเดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหาก่อนนะว่าอยู่ไหนคือผมก็พยายามรีบ รีบที่สุดเท่าที่จะทำได้อะเพราะว่า part หนึ่งเราจะเล่น2ด่านเนาะเพราะฉะนั้น มันก็เลยต้องทำเวลานิดนึง ไม่มีใครใช่ไหมแถวนี้ โอเค เร็ว ดีมาก ฮึบโอเค โอ้โหเชี่ยแม่ง ยังไม่เห็นเป้าหมายเลยนะ โอเค โอเค พอดีเลย หันหลังพอดีสวยงามมาก เป้าหมายอยู่ไหนวะ แมปมันถึงไหน ไม่ใช่อันนี้มันทางออกนี่ว่า อ๋อรอบนี้มีทางออก2ทางครับ นี่ไง เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไม่ได้ฆ่าตรงนั้นไม่ได้ ได้ปะ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก ตัวนี้กำลังมึนอยู่ตัวนี้กำลังมึนอยู่ โอเค โอ้ยเกือบไปแล้วโอเคเสร็จ quest เรียบร้อย ไปละจ้า ขึ้นได้ปะได้เรียบร้อยเลยเสร็จสิ้นภารกิจครับผมเกือบไปแล้วเมื่อกี้เกือบแบบไอ้ตัวนั้นรู้ตัวละ ยามันหมดฤทธิ์เร็วมากเลยโอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ธรรมดา นี่เป็นไง เต็มหลอด โอ้ยเกือบไปแล้วนะจริงๆมันต้องฆ่าหมดทุกตัวแล้วก็แบบไม่ฆ่าด้วยแล้วก็แบบ classic mode ด้วยโอ้โห เล่นประมาณอีก2รอบอะมันถึงจะได้ครบเนาะ โอเคเรียบร้อยครับ โอเคคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้อยู่ที่ด่านที่6เนาะ mission ที่6แล้วก็ได้เสื้อใหม่กับเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น rune เหรอ เนี่ยใส่ rune อันใหม่มาด้วยเนาะมันเพิ่งจะมีแค่2อัน เริ่มจากตรงไหนวะ ไม่เห็นมีใครเลย โอ้ยเจ็บฟรีกู เฮ้ยลีซินสวยแล้วกู เฮ้ยโอ้โหมึงโดนกูแล้วลีซิน จั่วเข้าให้ อ่อนดีนักไอสัตว์อยู่ดีๆก็รอดไปแล้ว โอ้เชี่ยมาทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ยรอบนี้ ลงสิพี่ รู้สึกว่าแถวนี้จะมีไอเทมด้วยนี่หว่า แม่งทั้งหมู่บ้านเลยคุณผู้ชมรอบนี้ ดีเข้ามาในมุมอย่างเงี้ยพี่ชอบพี่ชอบ อ๋อมัวแล้วกู โอเคต่อไปก็จะเป็นตรงนี้ เป็นจุดปะ จุดโอ้ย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  เอาแล้วมึงก็ไปหยุดตรงนั้นโอ้โห ไอ้น่องไก่ ฮึบ ชุบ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  โอเค จั่วเข้าให้เรียบร้อยเสร็จไป ฮึบเอาศพมา ซุกๆไว้หน่อยแล้วกันนะ อย่าลืม อย่าไอ้เหี้ยแม่งกูว่าแล้วคือกำลังจะพูดเลยคุณผู้ชมเมื่อกี้คือผมกำลังจะพูดเลยว่าอย่าลืมดูลีซินด้วยเหี้ยแบบระวังลีซินน่ะ โอ้โห เห็นกูอย่างไว อะไรแน่แน่แน่รู้ไอสัตว์รู้ดีรู้ดี กูต้องทำอะไรวะเนี่ยเอ้าตรงนี้เลยเหรออ๋อแอบฟังก่อน ว่าเราหรือว่าเราแบบตามเก็บไอ้พวกที่มัน กระทืบก่อนเอาความมันไอ้เหี้ยตาดีนักแล้วก็เสียบซ้ำ ไอ้ตัวนี้ได้ไอ้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ได้ใช่ปะได้โอเค ได้ก็เสียบสิ ฮึบเก็บศพด้วย เรียบร้อย โอ้โห งานสะอาด ไอ้พวก สองตัวบาท เอาเป็นสีขาวอะเนี่ยเห็นปะมาร์กแล้วมันเป็นสีขาวมันฆ่าไม่ได้ โอเคอันนี้เริ่มใช้ไปละ มาจุดมาจุด โอเคตรงอื่นมีปะ โอ้โหมาไงวะเนี่ยโอ้ยคุณนึกก็เลยแล้วเมื่อกี้ มันมาของมันได้วะ มันยังมาของมันได้ว่ะ ผมนึกว่าไม่ถึงเลยนะเมื่อกี้ไม่ดิต้องบอกว่านึกว่าเลยไปแล้ว โยนไป เสียบเข้าให้ แต่ฟังผ่านทางนี้ไม่ได้เหรอ โอ้โหลำบากเหลือเกินไอ้เหี้ยจริงๆมันควรจะแอบฟังได้นะเว้ย นี่โอ้ตรงนี้เลย สดๆซิงๆ ได้ปะ เสร็จปะ โอเคเรียบร้อยครับ ปัญหาก็คือ target มันอยู่ไหนวะเนี่ย ปัญหาคือเราต้องหาให้เจอว่า target มันอยู่ไหนอะ น่าจะฝั่งโน้นอะผมว่านะ อาจจะต้องเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อน โอเคกลับมา ไม่ได้ตรงนี้ไม่ถึงแน่นอน ใช่ปะ เอาถ้าถึงกูก็แทงดิเอาเรียบร้อย ไอ้เหี้ยแม่งดีนะกูไม่ขึ้นไปในทันทีอะลีซินแม่งอยู่ ลีซินตัวนั้นฆ่าได้ปะ ไอ้เหี้ยมันมีชาวบ้านยืนคุยกันสองคนน่ะแล้วเราจะฆ่าลีซินตัวนั้นยังไงวะ นี่ไงคุณผู้ชม โอ้โหแม่งกูต้องแบกศพออกเหรอ อ๋อไอ้เหี้ยลีซินมันเดินอยู่ข้างในนี้คุณผู้ชมครับ งั้นกูก็ต้องทางนี้มีทางเข้าใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค สวยสวยไอ้เย้ยแม่งประมาทไป เกือบแล้วกู โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้แม่งมันยืนแบบยืนมองเลยอะ ไอ้เชี่ยแบบยืนจ้องเลย แต่ดีที่มันไม่รู้ตัว ไอ้ตัวนี้มันเดินถึงไหนวะ ถ้าเดินมาถึงตรงนี้ได้ก็ดีอ่ะเราจะได้ใส่แม่งเลย จะถึงหรือเปล่าวะ ถึงปะถึงปะถึงปะ ถึงดาบกูเนี่ย ออกเร็วเร็วเร็ว ข้างบนนี้มีลีซินใช่ปะ ลีซินมันเดินเข้าไปข้างในเอ้ย เอาลีซินก่อนวะกูไม่อยากประมาทอะ ต้องไปเอาลีซินก่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวรอจังหวะรีสินมาทันหรอ หลังกับสวยอย่างนั้น สวยมากสวยมาก โอเคเรียบร้อย ตายซะไอ้สองตัวนู้นยืนคุยกันไม่รู้เรื่อง โอเคทีนี้ก็เหลือแค่เอาศพกลับบ้าน โอเค อันนี้คือเราต้องเอาศพกลับบ้านเหรอ ใช่ไหมเนี่ย โอเคทางนู้นทางนู้น น่าจะเอาศพกลับบ้านแล้วมั้ง เอาออกสิไอเฮียดออกแบบหน้าต่างก็ไม่ได้โอ้โหมารยาทดีเหลือเกิน โอเคงั้นก็ชิลโอ้โหเฮ้ยมันง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อีกนะเว้ย หรือมันยังมีตัวอื่นอยู่อีกวะ นี่ง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อีกนะ แมปมันดูกว้างมากเลยอะแต่มันง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อีก แค่ไปเอาศพแล้วกลับอะเชื่อโคตรง่ายเลยจบปะเนี่ย จบไหม เอ้าทำไมอะ เอาแล้วก็จบเลย โอ้โห เฮ้ยทำไมมันง่ายกว่าด่านเมื่อกี้วะ โอ้โหเลเวล10เลยครับโอเคเรียบร้อยถือสวัสด เขา ออมมือให้เราก็ได้ โอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Aragami 2 ใน part ที่ 3 ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ mission ที่ 5 กับ 6 คือ mission ที่ 6 นี่มันอาจจะเร็วไปสักหน่อยนะตอนแรกคิดว่าอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้เพราะว่า เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยอะแต่มันก็เร็วมากเลยเนาะแค่ไปเอาคนคนหนึ่งออกมาก็จบเลย ก็โอเคถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณครับ